กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
พวกเราเทศบาลตำบลป่าไผ่วันนี้ขอสู้เพื่อจังหวัดเชียงใหม่
พวกเราคนสุรินทร์สู้เพื่อเงินล้าน สู้สู้
เชียงใหม่กับสุรินทร์นะครับพี่มองหาอะไรอยู่ครับพี่กิ๊ก
ผมชอบดูใต้คางคน
น้องเบนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบแปดครับผม
ร้อยแปดสิบแปด
คุณพ่อสูงเท่าไหร่
ร้อย
พี่
ห้าสิบ
พี่ถอยมาห่างก็ได้
แม่สูงเท่าไหร่
น่าจะประมาณเท่า
ประมาณประมาณเท่าพี่อ่ะ
ครับผม
ประมาณเท่าพี่อ่ะโอ้โหเบนอายุเท่าไหร่เนี่ยปีนี้
ยี่สิบครับผม
คนเราอายุหยุดโตตอนอายุยี่สิบห้านะครับ
ยังได้อีกยังได้อีก
พอแล้วนะพอแล้วนะ ถ้าขาจะยาวอีกบอกมาเลยนะเฮ้ยพอแล้วพอแล้วไหมพอแล้ว เข้าใจป่ะ
น้องเฟรมยังเรียนอยู่
เรียนอยู่
อายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งนะเรียนเกี่ยวกับอะไร
เอกดนตรีครับราชภัฏเชียงใหม่เบสครับ
เอกดนตรี
เบส
เบสเบส
เบส
เกี่ยวดิฮะ
เบส
เกี่ยวตบเกี่ยวตบเกี่ยว
โอเคดีมากดีมากน้องกิ๊ฟนะคะ
เรียน
อยู่ที่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
นี่มชเรียนมชเลย
ฟังสุรินทร์ของเราน้องเจี๊ยบจบยังหรือเรียนอยู่
จบแล้ว
ทำงานอะไรคะ
งาน
เป็นนักร้องงานเลี้ยงค่ะ
โอเค
เสือเรียนอยู่ป่ะครับ
เสือ
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่
ไม่ถามว่าอายุเท่าไหร่
อ๋อ
ตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่
เรียนครับ
คณะ
วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
วิดพื้นโชว์
มีซิกแพคไหม
เดี๋ยวพี่วิทย์ให้ดู
อ๋อโอเคครับ บนข้างล่างต้องใช้หมด
บนล่างใช้หมด
เออต้องวิธีถูกครับ
พี่บอกพี่ดูนี่นะขึ้นมาตบมือด้วย ดูพี่ดูสัญญาคุณทุกคนพร้อมโต โต โต โอเค
น้องฝน
ยังเรียนอยู่ไหมลูก
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ
เอกภาษาอังกฤษทักทายทางบ้านเป็นภาษาอังกฤษเลยลูก
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name's Atcharaporn Songwaja. My nickname's Fon.
Mm.
Now I'm studying at Surinra Rajabhat University,
Mm.
Faculty of Humanities and Social Sciences,
Mm. Mm.
Bachelor of Art, English for Communication.
Mm.
I'm the third year student.
หลายคนอาจจะฟังไม่เข้าใจ เขาบอกว่าเขาชื่อฝนมาจากจังหวัดสุรินทร์ธรรมดาแล้วชอบกินกล้วยมาก
มันรู้ว่ารู้ว่าชาติบินจริงๆนะคะพี่ จริง
ใช่ช้างใช่ลิง
โอเค อ่ะโอเค มาดูแผ่นป้ายนะครับ ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินสโนว์เกิร์สควอเลนเซรั่มครีมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราแฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีเจเล่บิวตี้ดีพาวเวอร์แชมพูสมุนไพรเทียร่าแล้วก็พัดลมมีร่าครับ
คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์กล้องวงจรปิดวาตาชิแว่นท็อปเจริญโรต้าพร้อมเครื่องดื่มตราซัมเมอร์เป๊ปซี่ออปโปสมาร์ทโฟนและดีไลท์ครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมเชียงใหม่เลือกป้ายวิสตราเจอเสือทีมสุรินทร์เลือกป้ายวาตาชิเจอเฟรมในเพลงจักกิมกับต๊กโต
พร้อมเลยครับจักกิมกับต๊กโต เชิญ
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับโตโตอยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุกตุกตุกแก
จักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
กิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโตตกโตก็คือจิ้งจกแพ้ตกโตคือตุ๊กแกแพ้ถูกแล้วเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
จักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต ลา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 
ไอ้คนหนึ่งก็มวยไอ้คนหนึ่งก็ยิมนาสติก แล้วแต่ชอบกีฬาไหน
จะออกมาเป็นสุรินทร์หรือเชียงใหม่ครับ พี่เลือกสุรินทร์คนเดียวเลยชอบน้องเสือ
ชอบความแข็งแรงเต้นเนี่ยเอากีฬามาประยุกต์เป็น
มีเข่าลอยด้วย
ใช่
กีฬาแข็งแรงอย่างเสือพี่คงจะไม่ไหวพี่ขอเป็นกีฬาอ่อนช้อยอย่างเฟรมดีกว่ายิมนาสติกดีกว่า
เฟรมเปิดมาดีมากเวลาที่เขาเต้นแล้วเขาร้องเสียงเฟรมหอมรู้สึกว่าดีกว่าเสือแต่เสือมาได้ลูกเล่นตอนพริ้วตอนจบอ่ะแต่เราก็เอ๊ะเอาสัญชาตญาณแรกที่เรามองเฟรมแล้วกันให้เสียง
เฟรมเขามีลูกขยันฮะเขาเต้นตลอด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 แต่ว่าของเสือเนี่ยหน้าข้างหลังหน้าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยเปรี้ยวมันต้องเก๋ๆกว่านี้
ชอบตอนท่าเดินเขา ตอนที่เขาร้องท่อนฮุกนะแล้วเขาเดินเขาเดินเหมือนตุ๊กแกจริงๆนะ ก็เลยรู้สึกว่าเข้ากับเพลง
โอเคห้าคะแนนแรกเป็นของจังหวัดเชียงใหม่
Battle คู่ที่สองกิฟต์ปะทะเจี๊ยบในเพลงโอเคนะคะ
โอเคนะคะเชิญครับ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะใจซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมันเลี้ยวแลในอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
นะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
โอเคไหมคะ พี่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกข้างไหนนะคะเชียงใหม่หรือสุรินทร์ครับ ขอดูคะแนนครับจากเชียงใหม่นะครับสุรินทร์นะมาดูครับยกครับ เชียงใหม่ เชียงใหม่นะฮะ
คู่ที่แล้วเนี่ยสูสีมากคู่นี้ก็สูสี
คือ
มันจะรอดไหมอ่ะ
หมดพลังทั้งคู่เลย
ก็เลยให้ทางฝั่งสุรินทร์ที่แบบยืนระยะได้ยาวกว่า
ผมชอบความเป็นผู้ใหญ่ความเซ็กซี่ของ
อ๋อ
เจี๊ยบ
น้องเจี๊ยบ
ตักลีลามาเจอกิฟท่ามากต้องยอมกิฟเลยค่ะโอ้โหตั้งแต่ต้นเพลงยันจบไม่มีซ้ำเลยนะท่าบอกให้
ที่ให้กิฟเพราะว่าหนูท่าคมตอนเปิดมาหนูจึงจึงจึงแล้วหลังจากนั้นเละหมดเลย
หมดหมดหมด
น่ารักดีครับ
เวลาร้องเพลงแล้วต้องเคารพจังหวะ
อ๋อ
น้องกิฟเนี่ยร้องอยู่ใน groove ของเพลงแต่น้องเจี๊ยบเนี่ยจำจำจำ
เคารพจังหวะดีกว่ากันนะฮะโอเคครับจังหวัดเชียงใหม่นะนำไปสิบห้าคะแนนครับ
สิบห้า อยู่ที่คนสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้คะแนนเต็ม หนึ่งพัน คะแนนนะครับคอยดูครับจะเบนหรือฝนครับ
คิดถึงพี่น้อยนักลอยใจพี่ ห่างกันอย่างนี้
หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง
ชอบหน้าตาเขาเสียงเสียงก็ชอบด้วย
เสียงก็ชอบด้วย
เบนจ๊ะพี่สารภาพเลยก็ได้ว่าพี่หลงรักเบนเลยอ่ะ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน เซเว่นอีเลฟเว่น Oppo Miller ไฟว์ ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส น้ำหอมปรับอากาศเดลิเฟรช กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน